สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ไร้สาระ Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยู่ในสวนนะฮะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในสวนเยอะหน่อยนะครับ ช่วงโควิด นะครับ เก็บตัวอยู่บ้าน นะครับ ก็เลย ไม่ได้ทำอะไรมากมายครับอยู่ในสวน ก็งานประจำในสวนอยู่แล้วเนาะ วันนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับคน ที่ใช้ชีวิตนะครับ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับชาวสวนชาวไร่นะฮะวันนี้จะเป็นคลิปรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว อุปกรณ์ที่ใช้กันในสวน เยอะๆนะครับ ก็คือ เลื่อยยนต์ จริงๆแล้วตามกฎหมายเรียกเลื่อยยนต์ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าตามกฎหมายเกี่ยวกับ เลื่อยยนต์ ก็อย่างที่ผมทราบมาคร่าวๆนะไม่ได้ละเอียดมากมายนะครับ เป็นเกี่ยวกับพรบ ทรัพยากรป่าไม้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ 2555 มีแก้ไขอะไรหลายอย่างนะครับ มาตรา 3 มาตรา 23 อันนั้น เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่เอาที่ว่าผมเข้าใจโดยรวมนะ คืออุปกรณ์เนี่ยอย่างเลื่อยตัวนี้นะครับ ซึ่งผมซื้อมานะฮะอันนี้ซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ หลังจากที่ผมใช้ เลื่อยยนต์เลื่อยไฟฟ้า แล้วก็ เครื่องตัดหญ้าใส่ใบวงเดือนตัดหญ้า เอามาตัดไม้นะฮะอันนั้นใช้ได้งานยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่มีความสะดวก นะครับ ว่าต้องเปลี่ยนใบไปมานะครับ แล้วก็ จะต้อง ลากสายไฟอย่างเงี้ยฮะมันไม่สะดวก ผมก็เลยลองซื้อตัวนี้มานะครับ ที่ซื้อมาเนี่ย ครับผมก็ศึกษาเกี่ยวกับเลื่อยนะครับ ที่ไม่ต้องขออนุญาต นะครับ ก็ สรุปได้คร่าวๆก็คือนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตามกฎหมายแล้วนะครับ เครื่องยนต์ที่ มีแรงม้าต่ำกว่า 1 แรงม้านะครับ ไม่ต้อง ขออนุญาตจดทะเบียนนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ 0.9 แรงม้านะครับ มีใบรับรองมาให้จาก ผู้ขายนะครับ แล้วก็ บาร์นะครับ บาร์ตัวนี้ บอนชิ บาร์ตัวนี้คือ 11.5 นะครับ ก็คือตามกฎหมายแล้ว ถ้าเกินกว่า 12 นิ้วหรือ 1 ฟุตขึ้นไปก็ต้องขออนุญาตนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ คือแรงม้าไม่ถึง แล้วก็ ความยาวบาร์ ไม่ได้นะครับไม่ถึงตามกฎหมาย นะครับแล้วก็คำเรียกนะครับตามกฎหมายที่ผมเพิ่งอ่านมานะครับในศึกษาในอินเทอร์เน็ตนะครับ เครื่องยนต์นะครับที่มีแรงม้าต่ำกว่า1แรงม้าแล้วก็ ความยาวของบาโซ่ไม่ถึง12 นิ้วหรือ1ฟุตนะครับจะเรียกว่าอุปกรณ์ ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับไม่ใช่เลื่อยยนต์นะครับตามกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นผมอ่านแล้วอ่ะโอเค เข้าใจในระดับหนึ่งผมก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับก็คือเรื่องตัวนี้ นะครับ ยี่ห้อ บอนชินะครับบอนชิ นะครับเป็นเครื่องของน่าจะเป็นของจีนนะครับ แต่ชื่ออ่านออกภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันญี่ปุ่นแท้หรือเปล่า นะครับอันนี้ผมก็มารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่น้องชาวสวนชาวเกษตรกรได้ใช้ได้ดูนะครับเพราะว่าเผื่ออาจจะซื้อหามาใช้กันนะฮะ เพราะว่า ผมใช้ละครั้งหนึ่งสะดวกจริงนะครับ แล้วก็มันจะมี อุปกรณ์ เพิ่มมาให้พวก โซ่นะครับโซ่ก็จะแถมมาให้2ชุด แล้วก็บาร์ไม่แถมนะครับ ซึ่งใครที่สนใจอยากจะซื้อเนี่ยผมแนะนำนะให้ศึกษาหลายๆเพจนะครับหลายๆเพจหลายๆเว็บนะครับเพราะว่า แต่ละเว็บแต่ละเพจขายไม่เหมือนกัน นะ ลองเช็คดูดีอย่างผมซื้อมาเนี่ย พอซื้อขออนุญาตไม่บอกราคานะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะไป มีผลกับ เกี่ยวกับ การขายของเขานะครับเดี๋ยวผมจะโดนต่อว่าเอา นะครับ ก็ ผมดูจากเว็บเนี้ยผมดูแค่ 2-3 เว็บนะครับแล้วผมก็ตัดสินใจอ่ะ ราคาไม่หนีกันนะครับราคาห่างกัน100บาง เพจบางเว็บเนี่ยราคาเท่ากันแต่มีค่าส่งบางเว็บไม่มีค่าส่ง ผมก็เลยซื้อมานะครับพอซื้อมาแล้วเนี่ยครับผมไปดูอีกหลายเว็บเลยครับยี่ห้อเดียวกัน ราคาห่างกัน 300-400 นะครับของแถมเยอะกว่า ก็เลยบอกโอ้โห นะครับเราดูน้อยไปเราศึกษาน้อยไป นะครับก็เลยฝากถึง คนที่จะซื้อให้ดูหลายๆเพจนะฮะ ของผมซื้อมายี่ห้อเดียวกันเลยครับของเขาแถมราคาถูกกว่าของผม300 บาท แถมโซ่3เส้นนะครับไม่รวมตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นเส้นที่4แล้วก็แถมบาร์ให้อีกอันนึงอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ accessory ของมันนะครับเกี่ยวกับพวก บล็อกหัวเทียนอะไรเงี้ยของเขาให้มาครบนะครับ โอเคเรามาดูเครื่องตัวนี้กันดีกว่าครับ สิ่งที่แถมมาให้กับเครื่องนั้นนะก็จะมีปลอกนี้ฮะมันจะแถมทุกเครื่องนะต้องได้นะ ก็อุปกรณ์ถอดบล็อกถอดน็อตอันนี้ต้องมาได้ครบนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ เป็นแบบไม่ต้องแยกน้ำมันนะครับ การแยกน้ำมันก็คือมันจะมีปุ่มน้ำมันนะฮะสำหรับกดเพื่อเรียกน้ำมันเข้าสู่ คาร์บูเรเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่มีนะครับ จะใช้แบบโช้คก็คือตัวนี้ดึงออก แล้วก็ดึงสตาร์ทนะครับ จะดึงประมาณสัก 3-4 ทีนะ ซึ่งบางครั้ง ผมอาจจะดึงมากกว่านั้นฮะ แต่ดูในรีวิวแล้วก็ดึง 3-4 ทีเขาก็ติดนะครับ แล้วก็ ไส้กรองอากาศจะอยู่ในนี้นะครับ เปิดตรงนี้ออก แล้วก็หัวเทียนก็จะอยู่ในนี้นะครับ เราเปิดดูก็ได้ มันเยอะมันต้องขันเยอะนะครับ โอเค นี่นะครับ นี่คือไส้กรองอากาศ อันนี้คือหัวเทียนนะครับ แล้วข้างด้านในนั้นก็จะเป็น คาร์บูเรเตอร์นะครับ โอเค ถอดก็ถอดง่ายๆนะฮะใส่ก็ หมุนเข้าเหมือนเดิม โช้คนะครับ โช้คบอกแล้วนะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ ยี่ห้อบอนชินะครับ นี่คือเปิด นี่คือปิดนะครับ แล้วก็ ช่องเติมน้ำมันนะครับ นี่คือช่องเติมน้ำมัน เติมเบนซินนะครับ auto lube 2จังหวะ แต่ผสม auto lube 2จังหวะด้วยนะครับ อัตราที่เขียนไว้ อันนี้ผมเติมน้ำมันไปแล้วนะฮะผสมไปแล้ว อัตราการผสมน้ำมัน นี่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ นี่ gasoline and two cycle engine นะครับ oil ครับ25:1นะครับ ก็ use gasoline 90 นะครับ special engine oil ใช้น้ำมันนะฮะแก๊สโซฮอล์90 โอเค นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษอะไร แต่พอแปลได้นิดๆหน่อยๆ นี่ครับ บอนชิ Professional Tool นะครับ เครื่องมือสำหรับ มือโปรอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งนี่ตรงนี้ นี้สำหรับใส่ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องหล่อโซ่ โอ้โหแน่นมากนะครับ นี่จะมีน้ำมันผมใส่ไปแล้วแหละ แต่ว่าทางร้านเขาแนะนำให้เป็นน้ำมันเครื่องเก่านะครับเพราะว่ามันจะได้ ประหยัดแต่ผมก็ใส่ของใหม่ไปเลยนะเพราะผมไม่ได้ใช้อะไรหนักหนา ไม่ได้ใช้ยาวนะครับใช้ ครั้งหนึ่งก็ไม่นาน5 นาที10 นาที ยังไม่เคยใช้ยาวเพราะผมใช้แค่ครั้งเดียวนะครับแค่ลองเครื่องเฉยๆก็รีวิวก็มีแค่นี้ฮะน้ำหนักก็ประมาณ นะ3 โล 4 โลได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ชั่งกิโลก็ประมาณนี้คือยกไหวฮะ อันนี้จะเบรกเป็นเบรกโซ่นะครับ ถ้าไม่จะพักออกแล้วฮะแต่ว่าของผมไม่ใช้ดีกว่า เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ทำอะไรมากมาย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทกันดูว่าจะติดหรือเปล่าเมื่อเช้า ดึงไม่ติดนะครับแต่ว่าเมื่อตอนเที่ยงๆนี้ดึงติดไปทีนึง นะครับเพราะว่าเป็นแบบดึงสตาร์ท แล้วผมจะลองเลื่อยนะฮะกิ่งไม้นั้นกิ่งกระท้อนนี่หักลงมานะที่สาเหตุที่ซื้อนะครับเพราะว่า มันต้องเลื่อยไม้บ่อยนะครับเราจะมาแบกเครื่องตัดหญ้าใส่ ใบวงเดือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็องศาในการตัดตะแคงเนี่ยมันไม่สะดวกนะครับถ้าตัดในแนวตั้งนะครับเลื่อยวงเดือนโอเคตัดไม้ใหญ่ตัดได้ครับอย่างที่เคยทำคลิปให้ดูนะ ถ้าท่านอยากรู้ว่าเป็นยังไงลองเข้าไปดูย้อนหลังของผมนะคลิปใช้เลื่อยเครื่องตัดหญ้าใส่เลื่อยวงเดือนตัด ต้นไม้ใหญ่ครับตัดฟืนอะไรประมาณนี้ผมจะ มี3-4คลิปนะครับลองดู โอเคเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า อุปกรณ์นะถุงมือแว่นสำคัญนะครับ เสียงดังหน่อยนะครับอันนี้ดังมาก ลองอีกทีครับ สรุปแล้ว ดีครับเยี่ยมเลย นี่คือการตัดไม้ครั้งที่2นะครับ โอเค สรุปแล้วนะครับ ผลการ ทดลองใช้จริงๆนะครับ ก็ถือว่า ดีครับดีกว่าใช้เครื่องตัดหญ้า ใส่ ใบวงเดือน เยอะนะครับ เพราะว่ามันสามารถพลิกไปพลิกมาได้นะครับ แต่ว่า ข้อเสียคือดังมากดังจริงๆดังกว่าเครื่องตัดหญ้าเยอะเลยนะครับแล้วก็ โซ่เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่ามันหย่อน มากหย่อนน้อยขนาดไหนเดี๋ยวผมขอไปศึกษาดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์หรือจะแนะนำมาก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าเรื่องเกี่ยวกับเลื่อยยนต์เนี่ยผมไม่มีความรู้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าครั้งนี้คือครั้งแรกจริงๆที่นำมาใช้ นะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ